ชียงใหม่ครับไปกันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชิญชวนเที่ยวถ้ำแก้วโกมลอยู่ที่อำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเป็นถ้ำแคลไซต์1ใน 3 ของโลกแบบ safety นะครับและเป็นพื้นที่ COVID Free Setting ด้วยครับ นายกฤษวงน้อยสาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับได้เปิดเผยว่าได้ยกระดับมาตรฐานการป้องกันโควิด -19 ถ้ำแก้วโกมลอยู่ที่อำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับเป็นพื้นที่ COVID Free Setting นะครับจำกัดผู้เข้าชม 10 คนต่อรอบรอบละ 20 นาทีครับ
สำหรับถ้ำแก้วโกมลวนอุทยานแก้วโกมลถือว่าเป็นถ้ำที่เต็มไปด้วยผลึกแคลไซต์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และเป็น1ใน 3 ของโลกนะคะ ในโลกจะมี 3 แห่งก็คือที่ประเทศจีน ประเทศออสเตรเลีย แล้วก็ถ้ำแก้วโกมลของประเทศไทยค่ะทางนี้เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2539 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตร และได้พระราชทานนามเป็นชื่อถ้ำแก้วโกมลค่ะ